ในเอกสารระบุว่า คุณสามารถพูดได้3ภาษาเลยเหรอ
ค่ะ ฉันสื่อสารได้3ภาษา คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนค่ะ แต่ว่าภาษาที่ฉันถนัดที่สุดคือภาษาอังกฤษค่ะ ตอนสมัยเรียนมหาลัย ฉันเรียนเอกภาษาอังกฤษมานะคะ ส่วนประวัติการทำงาน ฉันเคยทำงานที่บริษัท
แต่ในนี้มันระบุว่าคุณมี
หมายถึงเรื่องลูกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ฉันมีลูก2คนแล้ว
แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไง ว่าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน
ไม่เป็นอุปสรรคแน่นอนค่ะ เพราะว่าแม่ฉันเลี้ยงเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ
แล้วสามีคุณล่ะ
ฉันหย่าแล้วค่ะ
ก็อย่างที่คุณทราบดีนั่นแหละ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทางบริษัทเราจึงไม่สามารถจัดสวัสดิการให้ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน งั้นผมขอถามคุณหน่อย ว่าทำไมผมถึงต้องรับคุณเข้าทำงานที่นี่
เพราะว่าฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบค่ะ แล้วฉันก็ทุ่มเทกับงานที่ได้รับมอบหมายในทุกๆงาน ฉันเป็นคนมีความสามารถ และฉันยังสามารถทำงานเป็นทีมร่วมกับคนอื่นๆได้ดีด้วยค่ะ
เรื่องทำงานเป็นทีมผมไม่สนใจหรอกนะ แต่ก็เอาเหอะ เงินเดือนผมจะสตาร์ทที่คุณ 9,000 ลาได้ 12 ครั้งต่อปี สัญญาฉบับแรกจะเป็นสัญญาทดลองงาน 3 เดือน หลังจากนั้นก็จะเพิ่มเป็น 6 เดือน พอจบจาก 6 เดือน ผมถึงจะรับคุณเข้าเป็นพนักงานประจำ แบบนี้คุณโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
ภายในระยะเวลา 3 เดือน คุณสามารถขาดได้แค่ 2 ครั้ง เพราะถ้าคุณขาดเกินนี้ ผมจะไล่คุณออกทันที แบบนี้คุณยังโอเคอยู่ไหม
ยังโอเคอยู่ค่ะ
ดี งั้นพรุ่งนี้มาเริ่มงาน 6 โมงก็แล้วกัน
เออ6 โมงเลยเหรอคะ
ทำไมอ่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสฉันได้เข้ามาทำงานที่นี่ค่ะ งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ ขอโทษค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณไต
ทำงานวันแรกเป็นไงบ้าง ดูเหมือนเธอจะทำงานได้ดีเลยนี่
ขอบคุณค่ะ ฉันจะตั้งใจทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ดีแล้วล่ะ ถ้าเธอทำงานดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อนาคตฉันก็จะเพิ่มโบนัส แล้วก็ขึ้นเงินเดือนให้นะ
ขอบคุณนะคะ
งั้นฉันไปทำงานก่อน
ยังไงขอให้วันนี้งานคุณไตราบรื่นนะคะ
ขอบใจนะ โห
สวัสดีค่ะคุณไตรทานข้าวหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วล่ะ นี่ผมไม่เคยเห็นโต๊ะทำงานของผม สะอาดขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้นขวัญขอตัวไปทำความสะอาดที่อื่นต่อก่อนนะคะ
เดี๋ยว พรุ่งนี้คุณมาประชุมกับผมด้วย
นี่ คุณไตรพูดจริงเหรอคะ
จริง คือ การประชุมพรุ่งนี้เนี่ย นักลงทุนที่มาประชุมเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งภาษาอังกฤษของผมค่อนข้าง อ่อน แล้วผมจำได้ว่าตอนที่คุณมาสมัครงานที่นี่อ่ะ คุณระบุไว้ด้วยว่าคุณพูดภาษาอังกฤษได้ดี ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขวัญสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีเลยค่ะ
ดี พรุ่งนี้คุณมาประชุมกับผมด้วย
ได้เลยค่ะ ถ้าคุณไตรต้องการเนี่ย ขวัญก็สามารถช่วยได้ค่ะ ว่าแต่กี่โมงเหรอคะ
10 โมง อ๋อ แล้วก็แต่งตัวให้มันเหมาะสมด้วยล่ะ ไม่เอาชุดนี้
ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขวัญขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ ขออนุญาตค่ะ
เชิญ
สวัสดีค่ะ
พนักงานทำความสะอาดอย่างเธอ เข้ามาทำอะไรที่นี่ไม่ทราบ
คุณไตรคะไหนบอกว่าการประชุมครั้งนี้สำคัญมากไงคะ ทำไมถึงเชิญเขาเข้ามาด้วยอ่ะ
ผมว่างานของพวกเรามีค่ามากเกินกว่าที่จะเอาไปเสี่ยงกับคนอย่างเขานะครับ
ขวัญ มานั่งนี่สิ
ค่ะ
วันนี้เรามีประชุมครั้งสำคัญ ซึ่งนักลงทุนเราเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งภาษาหลักที่ใช้คือภาษาอังกฤษ ผมเลยอยากสอบถามทุกคน ว่าใครทุกคนในนี้ สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วบ้างไหมครับ คุณกี้
อ่า คือกี้ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษเท่าไหร่อะค่ะแต่ถ้าเป็นตัวเลขหรือบัญชีอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่ค่ะ
แล้วคุณเฟิร์สล่ะครับ พอพูดได้ไหม
ถ้าให้เฟิร์สพูดสื่อสารปกติเนี่ยเฟิร์สสื่อสารได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกคำศัพท์ยากๆเฟิร์สไม่สามารถ
คือผมกะจะลงเรียนภาษาอังกฤษแบบจริงจังอยู่อะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ
เห็นไหมล่ะ แต่ขวัญเขาทำได้ นั่นคือเหตุผลที่ผมเรียกเขามาประชุมในครั้งนี้
ที่ฉันเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เพราะว่า อยากจะช่วยให้งานของพวกคุณราบรื่นนะคะ แล้วก็ช่วยสื่อสารกับนักลงทุนก็เท่านั้นเองค่ะ
เอาล่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็ได้โทรมาแล้ว ผมอยากจะให้ทุกคนจดจ่อกับงานที่ตัวเองทำด้วยนะครับ
ขวัญ เธอเป็นล่ามที่ดีมากเลยนะ แต่ว่าฉันขอโทษนะ ที่ก่อนหน้านี้ฉันประเมินเธอต่ำเกินไปอะ
ฉันก็เหมือนกันนะ ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆอ่ะ การประชุมครั้งเนี้ยเธอทำให้พวกฉันเข้าใจลูกค้าหมดทุกอย่างเลย สมแล้วที่คุณไตรเขาบอกว่าเธอน่ะเก่งจริง
ถ้าเธอเปิดคลาสสอนภาษาอังกฤษเมื่อไหร่อ่ะฉันจะเป็นคนแรกเลยที่เป็นลูกศิษย์เธออะ
ฉันก็แค่หวังว่าสิ่งที่ฉันทำไปจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างอะค่ะ
ขวัญ ผมขอเวลาหน่อยนึงได้ไหม
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปพบคุณไตรก่อนนะคะ
ๆ เชิญจ้ะ
ไป
ขออนุญาตค่ะ ค่ะคุณไตร อ๋อ เดี๋ยวฉันรีบไปเปลี่ยนชุดนะคะ จะได้รีบทำความสะอาดต่อ
ไม่ต้อง หลังจากนี้คุณไม่ต้องมาเป็นแม่บ้านแล้วนะ
ทำไมล่ะคะ แต่ว่าคุณตายังชมขวัญอยู่เลยว่าขวัญทำงานดีนี่คะ
ใช่1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เธอทำงานดีโดยที่ไม่มีทิฏฐิเลย
ขอบคุณค่ะ
เธอตั้งใจทำงานอย่างมืออาชีพตามที่เธอบอกได้จริงๆแต่ฉันก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เธอเป็นคนมีความสามารถขนาดนี้ ทำไมถึงยอมมาเป็นแม่บ้านแบบนี้ล่ะ
ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกค่ะ ที่ฉันต้องการงานโดยเร็ว เพราะว่าฉันต้องรีบส่งลูกเรียนนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหน คุณค่าในตัวฉันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ฉันเลยทุ่มเทกับอาชีพ แล้วก็หน้าที่ที่ฉันได้รับมอบหมายนะคะ
โอเค งั้นหลังจากนี้ เธอไม่ต้องมาเป็นแม่บ้านแล้วนะ ฉันจะให้เธอมาเป็นล่ามประจำบริษัทแทน เพราะฉะนั้น เงินเดือนของเธอก็จะเยอะตามไปด้วย
ขอบคุณนะคะ
สิ่งที่เธอทำให้เห็นที่ห้องประชุมวันนี้ มันทำให้ฉันอึ้งมากจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
เอาละ ถ้าอย่างนั้นก็กลับไปพักผ่อนเถอะ กลับไปใช้เวลากับลูกๆ และพรุ่งนี้มาเริ่มงาน9 โมงนะ มาให้ตรงเวลาด้วยล่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันค่ะ ฉันสัญญานะคะ ว่าฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
ผมเชื่อใจคุณ
งั้นฉันขอตัวไปหาลูกๆก่อนนะคะ แม่คะ หนูได้งานตามที่หนูเรียนมาแล้วนะคะ หนูได้เลื่อนขั้นเป็นล่ามของบริษัทแล้วค่ะ แล้วเจ้านายเขาก็บอกหนูด้วยนะคะ ว่าเขาจะเพิ่มเงินเดือนให้กับหนู ถ้าเลิกงานแล้วเนี่ย เดี๋ยวหนูซื้อขนมไปฝากลูกๆ แล้วก็ซื้อของอร่อยๆไปเลี้ยงฉลองกับแม่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ